คุณผักต่างเลย ไม่รู้อ่านไม่ออกนะ
เวลาลุกปวดเอวครับ
สปป.ลาว ปวดเอวนะ
เวลาลุกปวดเอวครับ
จากนั่งลา ปวดเอวเวลาลุกโอเค เวลาลุกแล้วปวดเอวปวดเอวเวลาลุกโอเค อ๋อ ไม่อยากจะปวดเวลาลุกนั่งลุกนั่งโอเคนะจับคำว่าลุกนั่งนั่งลุกเนาะ พอเข้าใจได้ตรงนี้เอา acting หนึ่งก็แล้วกันเวลาลุกนั่งนั่งลุกนั่งลุกลุกนั่ง มันไม่จะปวดเอวเสมอ ป้องกันทางนั้นนะป้องกันให้เรียบร้อยนะ จากสปป.ลาวเด้อสิบอกให้นะครับอ่ะ ไม่มีทางอื่นใดดีไปกว่างับอากาศ สวบรู้จักสวบไหมสวบอากาศเลยไงสวบรถแบบเนี้ย แบบเนี้ย นะ นั่นแหละก็กลืนอากาศเข้าไปในท้อง กลั้นนานๆบัดเนี่ย กลั้นนานๆเด้อ แล้วก็กดหน้าท้องกดไว้ย้องเข้าไปย้องเข้าไป กดแน่นๆเข้าไป กดโกยๆเหมือนโกยขี้ตมนะ เหมือนโกยทรายโกยขี้ตมโกยเข้าไปมันสิเล่า ไปถึงข้างหลังไอ้ตรงปวดนั่นแหละ กดเข้าไปให้มันแน่นๆแล้วก็ยืดตัวนิดเดียวยืดเข้าไปยืดเข้าไป เบ่ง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 อึ๊บนะเบ่งกล้ามคือเบ่งกล้าม บิดขี้เกียจบิดขี้ข้านนะเวลาตื่นมื้อเช้านะมันบิดขี้ข้านบิดแบบเดียวกันเลย เสียงดังจะก๊อบแก๊บเลยซ้ำไปข้างหลังนะ นี่แหละครับมันอยู่แค่นี้มันมีทริคอยู่นิดเดียวเองครับผม นะ เฮ็ดไป เช้ากลางวัน แล้วก็แลง ตื่นเช้าเฮ็ดแลงเฮ็ด ก่อนนอนตอนแรก ตื่นเช้ามาเฮ็ด เวลาไปลุกนั่งเมื่อมือเว้นก็สิบ่เป็นหยัง ดีบ่ครับ คันถ่าดีก็ นำโลดไอ้ใหญ่นำโลดนะโอเคจบข่าวครับผม